ทุกคนนะครับ วันนี้จะสุ่มโทเค็น reroll 50 reroll นะ ใน map animeadventures ก่อนจะไปดูคลิปหรือว่าอะไรฝากกดไลค์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ งั้นก็ไปเริ่มสุ่มไปเลย ตัวแรกที่จะสุ่มเป็นอิจิโกะแล้วกัน คือไม่ได้หวังนะ วันนี้อยากได้ buff เหลืองอย่างเดียว แอปเซตมาเลย เลส3ไม่ได้ 50 โทเค็น reroll หมดอย่างไว แอปเซตอีกแล้ว เฮ้ย หมดไวอยู่นะเนี่ย เฮ้ย มันได้แต่ buff แอปเซตอ่ะ เฮ้ย20 โทเค็นแล้วนะ ไม่ได้อะไรดีๆเลยเหรอ ต้องไปต่อ แอปเซตใหม่แล้วเนี่ย เวลมันตัดแล้วว่าไม่อยากได้ แอปเซตอีกแล้ว แอปเซตอีกแล้ว โอเค กลับมา superior 3แล้วก็ พอ ไปสุ่มกรดีกว่าอย่างเงี้ย ที่เหลือไปสุ่มกรดีกว่า โบแรก superior 3เลยเหรอ ต้องขอดู damage เริ่มต้นก่อนอะ damage เริ่มต้น 4,000 เลยเหรอ งั้นต้องเปลี่ยนตัว สุ่มให้เกแล้วกัน พอเดี๋ยวจะทำเกรขอนิบเบิลอะ นิบเบิลขอนิบเบิลได้ superior อ้าวตัวอะไรดีอ่ะ8โทเค็นอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะสุ่มตัวไหน เอ้ย ไข่ มีไข่อยู่ เลส3ก็ไม่ได้แย่นะ มันไม่ได้อ่ะ คือมัน ปั๊บทองแทบไม่ออกเลยอ่ะ มันจะเกินไปหรือเปล่า โจทาโร่อ่ะ 2 ครั้ง buff ทอง buff ทองออกมาบ่อยนะ แต่ออกแต่ buff อันเนี้ย มันเป็น buff อัพเวลอะถ้ามันเป็นอัพเวลสองอันติดสองอันเนี่ยมันจะดีกว่า แต่ไม่เลยอะมัน เงิน600 บาทเราได้ปิวไป บินไปแล้ว <laughs> ได้กร superior 3มาแล้วก็ เกร superior 3แล้วก็โจทาโร่ อัพเวลไว คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ จบไว